แฟนเก่าทักมาขอยืมเงิน ทำไงดี ครูคมอธิบายแบบนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่แฟนเก่าทักมาขอยืมเงินของคุณ มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลับมา มันไม่ได้หมายความว่าเขาคิดถึงเรามากขึ้นมันไม่ได้หมายความว่า เขาเนี่ยอยากกลับมาอยู่กับเราแต่มันหมายความว่าเขามองว่าคุณเป็นของตาย มาเมื่อไหร่ก็ได้ไปเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วเขาคิดว่าไอ้ที่ทักมายืมเงินครั้งนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้เงินแล้วเขาจะไม่มีแม้แต่คำขอบคุณหรือ inbox มาคุยกับคุณหรือโทรมาถามคุณว่าคุณกินข้าวยังคุณไม่สบายไหมคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้เงินไปแล้วเขาก็จะหายไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเขามองว่าคุณเป็นของตายครับมาเมื่อไหร่ก็ได้ไปเมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องแคร์ นะครับ โอเคไหมครับนะ